พ่อ พ่อ ป๊าป๊า เด็กหญิงตัวเล็กหน้าตาจิ้มลิ้มวัย2 ขวบเศษนั่งอยู่บนรถเลื่อน กำลังพยายามเรียกบิดาด้วยน้ำเสียงน่ารัก ว่าไงครับพิเศษ ชายหนุ่มพ่อลูกอ่อนหันมาขานรับลูกสาวด้วยรอยยิ้มละมุน ขณะที่มือก็กำลังปั้นขนมไปด้วย พิเศษหิว เด็กน้อยพูดความต้องการออกมาด้วยใบหน้าออดอ้อนที่ชอบใช้บ่อยๆ แต่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จไปเมื่อกี้เองนะ คนเป็นพ่อเอ่ยทวงลูกสาวด้วยรอยยิ้มเอ็นดู หนม หิวหนมแล้ว หนมไม่เอาข้าว ไอเด็กคนนี้มันเถียงเก่งเว้ย หญิงสูงอายุเดินออกมาจากในตัวบ้านพร้อมกับแซวเหลนสาว เถียงเก่งได้ใครมาวะฮะ เมื่อเดินมาใกล้เหลนสาวตัวน้อยก็เอื้อมมือไปขยี้หัวยายหนูเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยว จะได้ใครล่ะ ก็ได้แม่ไง บอกให้อยู่เฉยๆเลี้ยงหลานก็ยังจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ ถ้ารอบนี้ล้มอีกจะทำยังไง กระดูกแม่ไม่เหมือนสาวๆแล้วนะที่จะซ่อมตัวได้เร็วน่ะ ก็ข้ายังมีแรงทำไหวนี่หว่า จะให้อยู่นิ่งๆนั่งๆนอนๆทำไม ทำไหวก็จะทำ เอ็งเนี่ยมันขี้บ่นได้พ่อจริงๆ ข้าไม่คุยกับเอ็งแล้ว ไปหานางผลาดีกว่า ที่ฉันบ่นก็เพราะเป็นห่วงแม่นะ แล้วนี่จะไปไหนอีก ไม่ใช่ว่ายายผลาแกไปสวนหรอกหรือ ขุนเขายิ้มให้กับความไม้เบื่อไม้เมาของแม่และยายของเขา ตอนที่เขาเด็กเป็นยังไง โตมาทั้งสองก็ยังทะเลาะกันอยู่เหมือนเดิม เดิมทีครอบครัวของชายหนุ่มมีพ่อแม่และตายาย โตมาได้ช่วงประถมปลาย พ่อกับแม่เขาตัดสินใจแยกทางกัน โดยเหตุผลที่ว่าพ่อชอบใช้ชีวิตในเมืองมากกว่า ส่วนแม่ชอบชีวิตที่บ้านเกิดมากกว่า ทั้งสองลองปรับกันอยู่หลายรอบ แต่ก็ไม่ลงตัวสักที การแยกทางจึงถือเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เหมาะสมที่สุด เขาในตอนนั้นโตพอที่จะรู้เรื่องแล้ว ภาพที่แม่ยืนส่งพ่อขึ้นรถกลับเมืองหลวงไปด้วยสีหน้าไม่สุขไม่ทุกข์ ทำให้หัวใจของเขาเองก็ไม่สุขไม่ทุกข์ตามไปด้วยเช่นกัน พอตอนขึ้นมัธยมปลายได้เกือบ2 ปี ตาผู้เป็นที่รักก็มาเสียชีวิตไปด้วยโรคแทรกซ้อน เขาจึงกลายเป็นผู้ชายคนเดียวของบ้าน และกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวไปโดยปริยาย แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพ่อบังเกิดเกล้าแล้ว แต่ทั้งเขาและท่านก็ยังส่งข่าวหากันอยู่ตลอด ยามลำบากก็ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน และอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ ท่านก็บอกว่าจะลงมาเยี่ยมหลานสาวด้วย ขจรศรีหลังจากที่บ่นตามหลังแม่ตัวเองในวัย70กว่าๆมาได้สักพักแล้ว จึงหันกลับมามองลูกชายที่นั่งยิ้มปั้นขนมไทยกับหลานสาวตัวน้อยที่ใช้มือน้อยๆขาวๆหยิบนู่นหยิบนี่เล่นไปเรื่อย พิเศษมันร้องจะเอาอะไรนะขุนเขา เห็นว่าอยากกินขนมนะแม่ งั้นเอ็งก็พาลูกไปซื้อเถอะ ซื้อมาตุนไว้เยอะๆ เงินก็อยู่หลังตู้เย็น ชายหนุ่มเงยหน้าจากขนมที่ปั้นแล้วมองมารดาด้วยรอยยิ้มบาง แม่ตามใจยายหนูไปแล้วนะ อยากกินขนมทีไรก็ให้เงินไปซื้อตลอด แม่ก็รู้ว่าเด็กๆกินขนมเยอะไม่ดี แต่ขจรศรีที่เห่อหลานเป็นชีวิตจิตใจ มีหรือจะฟังที่ลูกชายท้วง เอาน่า เอ็งก็หาซื้อขนมที่มีประโยชน์แต่อร่อยให้ลูกมันสิ ดูสิเนี่ย เด็กวัยกำลังโต เอ็งจะใจร้ายให้ลูกอดของที่ชอบได้ลงคอรึ ว่าพลางเดินไปหยิบธนบัตรสีเทาเดินมายัดใส่มือลูกชายเองเสร็จสรรพ ขุนเขาได้แต่ส่ายหัวอย่างหน่ายใจแต่ก็ค้านอะไรไม่ได้ จึงเก็บเงินใส่กระเป๋ากางเกง แล้วลุกขึ้นอุ้มลูกสาวที่หัวเราะร่า คล้ายจะเข้าใจว่าเขาจะพาไปซื้อขนมแล้วขึ้นมาไว้ในอ้อมกอด แล้วเดินลงจากบ้านไปตามถนนเพื่อไปยังร้านค้าส่วนกลางของหมู่บ้าน โดยที่สวมชุดกันหนาวให้เด็กหญิงตัวเล็กอย่างมิดชิด หมู่บ้านของขุนเขาตั้งอยู่ในตำบลเล็กๆของอำเภอเมือง ซึ่งอยู่ติดกับภูเขา ทิวทัศน์ก็เหมือนกับหมู่บ้านในต่างจังหวัดทั่วไป ผู้คนส่วนใหญ่ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตร สิ่งหนึ่งที่ขุนเขาชอบในหมู่บ้านของตัวเอง คือต้นไม้ดอกที่ปลูกอยู่ทั่วทุกที่ รวมถึงตลอดสองข้างทางของถนนในหมู่บ้าน กลางวันจึงไม่ร้อนเกินไป แถมมองแล้วก็สบายตาอีกต่างหาก ชายหนุ่มอุ้มลูกสาวตัวน้อยเดินมาเรื่อยๆจนถึงร้านค้ากลางหมู่บ้าน ถึงจะเป็นช่วงกลางวัน แต่เพราะอยู่ในหน้าหนาว จึงเดินรับลมอย่างไม่ต้องเร่งรีบ หนมหนม เด็กน้อยที่รู้ได้ทันทีว่าพ่อของเธอจะพามาทำอะไร ก็ร้องออกมาอย่างชอบใจพร้อมกับตบมือแปะๆ ทำให้ผู้ใหญ่หลายคนที่มองมายิ้มให้อย่างนึกเอ็นดู ว่าไงพิเศษ วันนี้อ้อนพ่อเอ็งให้พามาซื้อขนมอีกแล้วรึ ขุนเขาเดินเข้าไปในร้านค้า พลางตอบคำถามของลุงเจ้าของร้านด้วยรอยยิ้มบางๆ ย่าเขานู่นลุง คะยั้นคะยอให้พาหลานมาซื้อ ผมเองก็ค้านไม่ได้ ยายขจรศรีนี่ยังเห่อหลานไม่หาย พามาอยู่ตั้ง 4-5 เดือนแล้วยังเอาใจไม่เปลี่ยน คุณลุงเจ้าของร้านว่าอย่างอารมณ์ดี ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนั้นเลยเอ่ยสมทบมาด้วย เป็นข้าข้าก็ตามใจละวะ หลานสาวคนเดียวทั้งคน มามาขุนเขา ส่งยายเด็กแก้มป่องนี้มาให้ยายอุ้มหน่อย เพราะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ชายหนุ่มจึงส่งลูกสาวให้กับคุณยายที่นั่งเล่นอยู่บนแคร่กับเพื่อนๆ เขาเองก็จะได้หยิบของที่จะซื้อสะดวกด้วย หญิงสูงอายุทั้งสามคนเล่นกับเด็กสาวอย่างสุขใจ เพราะนี่ก็นานแล้วที่ไม่มีเด็กวัยกระเตาะอยู่แถวบ้าน บรรยากาศเป็นกันเองของผู้คนชนบทกับลมหนาวที่พัดเอื่อยๆ ทำให้ขุนเขาหยิบของลงตะกร้าพร้อมกับรอยยิ้มละมุน เขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบหน้าหนาว คิดถูกจริงๆที่พาลูกสาวกลับบ้านมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว เด็กหญิงเองก็หัวเราะชอบใจใหญ่ที่มีคนห้อมล้อม เธอรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วย เด็กหญิงจึงร่าเริงออดอ้อนอย่างสนุกสนาน เฮ้อ เด็กมันกำลังน่ารักเลย แต่พ่อแม่ดันมาแยกทางกันซะอย่างนั้น อย่าหาว่ายายเสือกเลยนะขุนเขาเอ้ย ข้าเองก็เห็นเอ็งมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เอ็งตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่จะแยกกับแม่เด็กมัน ยายสูงวัยว่าออกมาอย่างอดไม่ได้ เพราะพิเศษกำลังอยู่ในวัยที่ต้องเรียนรู้และควรได้รับกลิ่นไอความรักจากทั้งพ่อและแม่ ชายหนุ่มที่เลือกซื้อของจ่ายเงินเสร็จแล้ว ก็เดินมานั่งลงบนแคร่กับคุณยายที่เขาเห็นหน้าค่าตามาตั้งแต่เด็ก ก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย คิดดีแล้วยาย ผมกับแม่เขาเข้าใจกันดีตั้งแต่ต้นปีแล้ว พอสบายใจกันทั้งสองฝ่าย ก็จะทำให้มีเวลามาใส่ใจลูกกันมากขึ้น สีหน้าและน้ำเสียงที่เปล่งออกมาไม่ได้มีความโศกเศร้าแฝงให้เห็น นั่นจึงทำให้คนที่ผ่านโลกมาก่อนได้แต่พยักหน้ารับกับการตัดสินใจของชายหนุ่ม ลุงเจ้าของร้านขายของชำที่นั่งฟังอยู่จึงเอ่ยออกมาด้วยทีเล่นทีจริง เออ เลิกกันแล้วก็เลิกกันไปละวะ ผัวเมียหมดรักกันแล้วมีให้เห็นถมถืดไป ไว้เหงาเมื่อไหร่ก็แวะมาได้นะ ลูกสาวข้าก็ยังโสดอยู่ จบคำพูดของลุงเจ้าของร้าน คุณยายก็สวนกลับทันที บ๊ะ เอ็งนี่ช่างกล้านะไอ้เสน ลูกสาวเอ็งนะรึโสด โสดกับผีนะสิ ไม่กี่วันก่อนยังเห็นมีรถขับมาส่งถึงบ้านอยู่เลย บางวันรถก็ไม่ซ้ำคันกัน อย่าให้ผู้ชายดีๆอย่างขุนเขามาแปดเปื้อนเถอะวะ ชายวัยกลางคนได้ฟังก็หน้าชา กระแอมไอแก้เก้อ ก่อนจะเถียงกลับไปอย่างข้างๆคูๆ ก็เพราะขุนเขามันเป็นคนดีไง ถ้าลูกสาวข้าได้ตกลงปลงใจด้วยก็คงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ว่าไงขุนเขา เอ็ง ยังไม่ทันที่จะพรีเซนต์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเสร็จ เสียงเบรกรถก็ดังมาก่อนที่ตัวรถจะมาถึงหน้าร้านเสียอีก หญิงสาวในชุดสีสันแสบตาเหยียบเบรกมอเตอร์ไซค์กระทันหันจนตัวโยกไปข้างหน้า ทำให้ทุกสายตาต้องหันไปมอง ไม่เว้นแม้แต่เด็กวัยกระเตาะหนึ่งเดียวในกลุ่ม เอ้า นางเป้ย นี่เอ็งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นยายสูงวัยอีกคนที่เอ่ยทักหญิงสาวขึ้นมา และยังไม่ทันที่เป้ยเป้ยจะได้ตอบ ยายอีกคนก็แซวขึ้นมาก่อน นี่เอ็งรีบอะไรขนาดนั้นวะฮะ ผมเผ้าก็ไม่หวี เห็นกันทีไรแฟชั่นเอ็งนี่มันซิ่งขึ้นทุกรอบจริงๆ ข้าเลยอย่างชอบ ยายแกคงหมายถึงกางเกงวอร์มขาจ้ำผ้าฝ้ายสีเขียวขี้ม้า กับเสื้อแขนยาวคอกลมแขนยาวสีเหลืองอ่อน รวมถึงผมฟูฟ่องของเธอเพราะขับรถโต้ลมมาตั้งแต่บ้านจนถึงร้านค้า ยิ่งผมสีน้ำเงินปลายสว่างโดนแสงยิ่งเด่นสะดุดตาเข้าไปอีก หญิงสาวไม่ได้ตอบคำถามของคุณยายทันที เป้ยเป้ยมองหน้าชายหนุ่มที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบ5 ปี ตั้งแต่วันงานแต่งของชายหนุ่ม ขุนเขาเองก็มองหญิงสาวอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมา ทั้งสองจ้องตากันอยู่เสี้ยวนาที ก่อนที่เป้ยเป้ยจะละสายตาออกมาแล้วก้าวขาลงจากรถ พร้อมกับเดินตรงมาที่เด็กน้อยที่นั่งจมปุกอยู่บนตักของยายสูงวัย โดยที่มีสายตาของชายหนุ่มมองตามอยู่ เธอก้มตัวเอามือยันเข่าทั้งสองข้าง แล้วจ้องมองผลผลิตของชายหนุ่มกับภรรยาเก่าของเขาด้วยสายตาที่หลากหลาย ก่อนจะยิ้มออกมาในท้ายที่สุด แล้วยืดตัวขึ้นเพื่อหันมาตอบคำถามของผู้สูงวัย ฉันเพิ่งจะมาถึงเมื่อเช้านี้จ้ะยาย ขอบคุณสำหรับคำชมนะจ๊ะ เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะแต่งให้ซิ่งกว่านี้มาโชว์นะ กล่าวรับคำชมของยายอย่างอารมณ์ขัน ก่อนจะตอบคำถามสุดท้ายด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันรีบมาหาพิเศษน่ะ แล้วก็รีบมาหาพ่อของพิเศษด้วย ประโยคสุดท้ายตอบพลางหันกลับไปสบตาชายหนุ่มที่มองกันอยู่ก่อนแล้ว สบมองกันอยู่สักพักก็เป็นฝ่ายขุนเขาที่เบนสายตาหลบไป มาสิ จะกลับแล้วใช่ไหม ของเยอะแบบนี้นายอุ้มพิเศษแล้วกัน เดี๋ยวฉันช่วยถือให้ ชายหนุ่มหันกลับมาสบตากับคนที่เสนอตัวเอง ก่อนจะมองไปที่ข้าวของที่เขาซื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมนมเนยของลูกสาวตัวน้อย แม้ว่าจะไม่หนักมาก แต่จำนวนค่อนข้างเยอะ ถ้าต้องอุ้มทั้งพิเศษทั้งถือของคงจะพะรุงพะรังไม่น้อย ตัดสินใจอยู่ชั่วขณะก็เอ่ยถามหญิงสาวเพื่อความมั่นใจ จะให้ซ้อนท้ายเธอกลับใช่ไหม เปล่า ฉันจะเดินไปส่ง ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่คนทั้งวงคืองงกันแล้ว เอ้านางเป้ย เอ็งก็มีรถแล้วจะเดินกันทำไม บ้านขุนเขาก็ไม่ใช่ใกล้ๆ ลุงเจ้าของร้านเอ่ยทวงขึ้นอย่างไม่เข้าใจ หญิงสาวจึงยิ้มออกมาอย่างซุกซน ก็เพราะไม่ใกล้นี่แหละ ฉันถึงอยากเดินไป ว่าพลางเดินไปหิ้วถุงใส่ของใบใหญ่สี่ใบขึ้นมา ปะ ไปกัน ชายหนุ่มที่ได้ยินจึงยื่นมือไปอุ้มลูกสาวตัวน้อยขึ้นมาไว้ในอ้อมอก แล้วหันไปบอกลาเหล่าผู้สูงอายุ ก่อนที่หนึ่งหญิงหนึ่งชายจะพากันเดินออกไปพร้อมกับเด็กหญิงตัวเล็ก ยายสูงวัยคนที่สามในวงจึงเอ่ยขึ้น หลังจากที่มองตามหลังภาพนั้นจนลับสายตาไป นางสโหน่คงไม่มีหวังแล้วล่ะไอ้เสน คุณลุงเจ้าของร้านที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์จึงหันไปถามคุณยายอย่างงุนงง หมดหวังเรื่องอะไรยาย เฮ้อ เอ็งไปอยู่ไหนมาวะฮะไอ้เสน ถึงได้ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับเขา ยายคนที่สองในกลุ่มหันมาบ่นลุงเสนด้วยสีหน้าเอือมระอา ก่อนจะบอกใบ้เขาไป ก็นางเป้ยกับขุนเขานั่นไง สองคนนั้นมันทำไมรึ ลุงแสนที่ยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้ จึงถูกยายสูงอายุสามคนบริภาษอย่างเหลืออดไปชุดใหญ่ แล้วก็ถูกเตะกระเด็นออกนอกบทสนทนาอย่างรวดเร็ว จึงได้แต่บ่นพึมพำอยู่บนโต๊ะเคาน์เตอร์อย่างเงียบๆ ก็เขาผิดตรงไหนล่ะ ไม่ใช่ว่านางเป้ยมันอยากจะแกล้งขุนเขาหรอกรึถึงได้ไม่ยอมไปส่ง แล้วให้เดินกลับแทน เขาได้แต่คิดกับตัวเองคนเดียวอย่างไร้พรรคไร้พวก เป็นอันรู้กันมาเนิ่นนาน ว่าหญิงสาวกับชายหนุ่มที่เดินเคียงข้างกันไปพร้อมกับเด็กหญิงตัวน้อยๆ มีปฏิสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ยังเด็กๆ ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กหญิงและเด็กชายกันอยู่ เรื่องราวนั้นได้แบ่งออกเป็นสองส่วน หลักๆจะเน้นหนักไปที่เด็กสาวนั้นชอบแกล้งเด็กชาย ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ เวลาที่เด็กชายขุนเขาอยู่กับเด็กหญิงเป้ยเป้ยทีไร สภาพมักจะดูไม่จืดทุกที ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านและเพื่อนของทั้งคู่จึงสรุปกันว่า เพราะเด็กหญิงไม่ชอบขี้หน้าเด็กชาย พอโตกันขึ้นมาอีกหน่อย บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ผู้คนรอบข้างจะเห็นเด็กสาวชอบวิ่งตามเด็กชายประหนึ่งหมากฝรั่งติดพื้นรองเท้า แต่เพราะวีรกรรมในตอนเด็กทำให้พวกเขาจึงวิเคราะห์กันไปว่า เด็กสาวคงจะชังน้ำหน้าเด็กชายหนักมาก ถึงกับต้องคอยตามราวีไม่ปล่อยแบบนี้ จนเวลาล่วงเลยมาถึงวัยมัธยมปลาย เด็กสาวไม่ได้ตามราวีชายหนุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ยังมีตามประกบบ้าง เข้าทางครอบครัวของชายหนุ่มบ้าง นั่นคือสิ่งที่คนรอบข้างมองเข้ามา แต่เพราะต่างคนก็ต่างต้องใช้ชีวิต จึงไม่ได้ขวนขวายอยากรู้นักว่าเด็กสาวทำแบบนั้นไปทำไม แล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ห่างหายไปจากความทรงจำของเหล่าผู้คนรอบตัวทั้งคู่ เพราะเมื่อหลังจบโรงเรียนมัธยม เด็กสาวและชายหนุ่มก็ได้แยกย้ายกันไปเรียนต่อคนละทิศละทาง ทั้งสองต่างก็ไปเรียนต่อในที่ห่างไกล ปิดเทอมใหญ่ทีถึงได้กลับบ้าน และบางปีก็ไม่ได้กลับ ภาพที่เด็กหญิงคอยแกล้งเด็กชายอย่างซุกซน จึงเป็นความทรงจำอันเลือนลางในสายตาของผู้คนรอบข้างตามกาลเวลาที่ผ่านไป และหลังเรียนจบ ชายหนุ่มนั้นกลับบ้านเกิดบ่อยกว่าหญิงสาว อาจจะด้วยเพราะเป็นเสาหลักของครอบครัว จึงต้องดูแลเอาใจใส่คนในบ้านเป็นพิเศษ ส่วนหญิงสาว เนื่องจากที่บ้านยังมีพี่ชายที่แม้จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แต่ก็ยังพอฝากผีฝากไข้ให้ดูแลพ่อแม่ให้ได้ นั่นจึงหมายความว่าตลอดระยะเวลา10กว่าปีหลังจากเรียนจบมัธยมปลาย คนทั้งคู่เจอกันแทบนับครั้งได้ และความจริงอีกหนึ่งส่วนที่เหลือก็คงจะมีเพียงแค่คนสองคนเท่านั้น ที่รู้ว่าความจริงแล้วเหตุผลของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะอะไร